วงแหวนวิญญาณที่ แปด หัวอู่ วงแหวนที่เขาว่าเอาไว้ซับก็ดีเอาไว้เล่นก็โหด จะจริงอย่างที่เขาว่ากันไหมนั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับอัพไอดีของจารเองนะทิงกี้นะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะมาอยู่กับทางด้านของวงแหวนวิญญาณที่ แปด น้องหัวอู่นั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ เอาไว้ buff นะครับในการเล่นกิจกรรมต่างๆ หรืออะไรต่างๆเนี่ยไม่เคยหายไปเลยนะ หัวอู่เป็นตัวละครที่คนยังเลือกเอามาเล่น buff เล่นอะไรอยู่ตลอดตลอดนะครับไม่หายไปเลย เป็นตัวที่ลงกิจกรรมเซิร์ฟจีนบ่อยมากๆคนเอาไป buff กันเล่นกันสนุกเลย ไม่ต้องเปิดแหวนแปดก็ยังมีคนเล่นกันอยู่ ด้วยกายแท้ boost stack ที่เล่นอ่าช่วงทำ stack แบบไฟอ่ะนะครับสูงสุด damage เยอะมากๆนะครับ พอมีกายแท้วิญญาณยุทธประสานด้วยเนี่ยมันทำให้น้องเก่งขึ้น เดี๋ยวมาดูแหวนแปดบ้างว่าจะให้ความสามารถอะไรที่ว้าวกับเราบ้างหรือเปล่า มาเริ่มกันที่ทักษะนะครับระบำเปลวเพลิงครับเขาบอกว่าทักษะนี้เนี่ยสร้างความเสียหายจากพลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับศัตรูทั้งหมด และถีบแถบแถบอ่าแถบการเล่นนะครับแถบที่มันอยู่ทางขวามือที่เป็นแถบ turn นะครับให้มันกระเด็นขึ้นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศัตรูทั้งหมดจะโดนทั้งหมดเลย หลังจากนั้นเนี่ยมอบ buff เปลวเพลิงให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งรอบนะครับทักษะนี้จะลดพลังใจเป้าหมายเท่ากับพลังจิตที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวหัวอู่มีนั่นเองนะครับ buff อ่า buff เปลวเปลวไฟอ่ะก็คือ buff ทักษะที่สี่สายงูครับที่ buff พลังโจมตีให้กับเพื่อนอ่ะให้สร้างความเสียหายเพิ่มมากขึ้นต่อต่อศัตรูที่ติดสถานะเผาไหม้ครับสองเท่าเลย ซึ่งถ้าหากว่าศัตรูติดไฟอยู่แล้วโดนเราโจมตีนะความเสียหายแรงเพิ่มมากขึ้นสองเท่าเลยนะครับอันนี้ก็ปลดทางหน้าของเปิดเนตรแห่งแหวนแปดนะครับ อ่ะอันนี้เนี่ยจานอัพจิตแบบขั้นหกมาให้ด้วยนะครับเพราะว่าจะได้เห็นกันแบบจัดเต็มนะครับ อ่าทางหน้าของเปลวไฟของเราเนี่ยจะเพิ่มความเร็วผู้ถือขึ้นนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และความเร็วเริ่มต้นของ อ่าระบำเพลิงเนี่ยของผู้ร่วมทีมนะครับสายโจมตีแล้วก็ทั้งสองตัวไม่ว่าจะเป็นปีกหรือค้อนเนี่ยจะได้รับความเร็วเพิ่มขึ้น เพิ่มเติมขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้อันนี้ก็ถือว่าแจ่มแมวแววชวับนะครับแล้วก็นี่กายแท้วิญญาณยุทธครับ เป็นตัวละครที่ออกกายแท้มาบ่อยโคตรๆนะครับจนห้าไฟลุงไปแทบจะทุกเซิร์ฟของจานอะนะครับเซิร์ฟไทยก็น่าจะห้าไฟลุงไปละมั้ง เมื่อเพื่อนร่วมทีมเนี่ยโจมตีนะครับสายปีกอ่าโดยที่เราเนี่ยเร็วกว่าศัตรูทั้งหมดนะครับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดจะปล่อยทักษะอีกหนึ่งครั้งโดยไม่ใช้เกจใดๆเลยเอฟเฟกต์โจมตีนี้นะครับสามารถทำได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งรอบครับโอ้โหมีหน้าล่ะเห็นคนเอาไปเล่นกระปุกกระบี่กับหกปีครับเพราะมันถ้าถ้าหากว่าเราเร็วสุดอะเวลาเรา boost อันนี้ใช่ไหมมีอันนี้ครับมันจะ boost ความเร็วประสานกับอันนี้ พอ boost ความเร็วสูงสุดปุ๊บนะครับคุณใช้ทักษะอะไรไปมันก็จะเร็วที่สุดแล้วมันจะใช้ทักษะนั้นซ้ำอีกหนึ่งครั้งครับมาเดี๋ยวเรามาดูทีมนะหน้าตาทีมจานจัดไปแบบนี้จานกลัวจะตายไวจานเอา เอานี่เอาหลงหลงหลงออกครับเดี๋ยว เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามตายไวนะครับ อืมด้วยม่อนมันค่อนข้างเปราะบางครับแต่ว่ามันเหมาะกับทีมเอาไปตีกระดูกนะเหมาะกับทีมเอาไปตีกระดูกมากๆเลยอ่าตัวนี้ก็ได้ครับตัวนี้ก็น่าจะได้ หวังว่าโดนดอกเดียวจะไม่หลับนะ มาลองดูกันครับ อันนี้เนี่ยเรายังไม่มีเกรดนะครับเตะไปก่อนเตะไม่เข้าครับ เตะเขาไม่เข้าอยู่แล้วอ่ะมาแล้วครับระบำเปลวเพลิงครับ มันก็คือนี่แหละปุ้มแล้วเราก็ให้ buff นี่เห็นปะเนี่ย buff นี่ครับ กับเพื่อนร่วมทีมเห็นไหมเพื่อนร่วมทีมได้ buff มาแล้วครับ อันนี้เนี่ยเวลาที่เราได้ buff แล้วใช่ไหมเราก็ใช้ทักษะหนึ่งโจมตีแต่ว่ามัน มันมันทำให้เห็นอีกรอบหนึ่งยากหน่อยครับเพราะว่า ด้วยความที่อย่างที่บอกไปว่ามันช็อตเดียวมันก็ตายเลยอะช็อตเดียวมันก็แตกเลยนะครับมันก็เลยอาจจะแบบ เห็นผลนะครับเห็นผลไม่ได้เยอะนะครับถ้าถ้าเป็นการตีพวกตีดงตีด่านอะไรพวกนี้แหวนแปดยังไงยังไงก็ตีแรงอยู่แล้วครับอืมแหวนแปดพอมา boost มา buff อ่ะอันนี้เลเวลสูงกว่าเมื่อกี้นะครับน่าจะดีขึ้นอ่ะจารเตะตัวอื่นแล้วกัน อย่างที่บอกไปว่าเราจะใส่ได้แค่สองแหวนนะครับก็คือจารลืมใส่แหวนมาด้วยนะอันนี้จารเล่นแบบไม่ใส่แหวนนะครับ โอเคนะครับแล้วก็
绝不允许任何人
buff ไปครับ
伤害我的小龙。
อันนี้เราได้ buff มาแล้วครับกดหนึ่งโจมตีครับถ้าไม่ตายเราใช้ทักษะที่หนึ่งซ้ำอีกหนึ่งทีถ้าหากว่าเร็วๆที่สุดโอ้โหแต่ติดติดนั่นครับติดดาบทิ่มก็ตายอยู่ดีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยน่าไปลองกับทีมที่เป็นด้านของการตีกระดูกน่าจะเห็นชัดเจนกว่า อ่ะลองซี่สายทางด้านของสายช่วยเหลือนะครับมันอาจจะไม่ได้หวือหวานะครับโอเค อันนี้ให้
小瞧我，
กดผิด
是你最大九宝琉璃塔真身。
กดผิดเมื่อกี้ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก <laughs> ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วกดไม่ทันเมื่อกี้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เกิดขึ้นเร็วมากกดไม่ทันครับมา หัวอู่ก็ starter เตะไปก่อนเลยครับ โอเคเราจะมาดูเอฟเฟกต์เขานะครับนี่ปุ๊บเห็นปะเพื่อนร่วมทีมได้ buff หมดเลย ได้ buff ฟรีๆทุกคนเลยครับ เป็นตัวที่จันมองว่าแจ่มมากๆครับ
流光溢彩，九宝琉璃塔真身。
เพื่อนร่วมทีมได้ buff ฟรีๆทุกคนเลยนะครับอันนี้แล้วก็ ตีปกติไป อันนี้จะดูเฉยๆว่ามันมันจะเบิ้ลอะไรยังไงบ้างนะครับ โอเคเราก็
不要被我的笛音迷倒了哦。
ทำ stack ให้กับตัวละครอื่นๆนะครับคือความจริงเนี่ยมันต้องให้ลงๆมาก่อนนะแต่พอดีจารย์ไม่ได้ปรับแหวนของตัวมานามนะครับเรื่องแล้วก็กระดูกยังไม่ได้ปรับใหม่นะครับมันก็เลยไม่เบิ้ลปกติจารย์มีกระดูกกระดูกเซตเบิ้ลไปแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าพูดถึงเนี่ยมันให้ไว้แค่รอบเดียวเนี่ยถือว่า
和我一起保护大家。
ถือว่าไม่ไม่ไม่ได้สูงไม่ได้เยอะนะครับเรียกว่าไม่ได้เยอะ
镇海神曲，
อืม buff
黑笛真身。
เรามีกายแท้นารีครับ
欺骗我的话，来听
ปาบปาบครับ
我听
一可是会大海的
นี่ครับ
心的。
歌声。
นี่ครับปุ๊บไปตู้มติดอีกครับ
聆听
ไม่รอแล้วครับ
光明的恩典，六翼
กายแท้หกปีกประจันบ้าน
绝不允许任何人伤害我的小龙。
负隅顽抗罢了。
绿，洛风。不要被我的敌
คือจำว่ามันมันมันก็ดีแป๊บเดียวมัน
倒了哦。
stack แบบไวมากๆเลยอะถ้าแบบ เล่นในนั้นจริงๆอะ
以我圣剑，聆听终结光明的恩。以我圣剑，
auto หนึ่ง นะครับ
裁决之日。
ไม่ต้องเปิดกายแท้ก็ได้นะ พูดถึงตัวน้องเนี่ยไม่ต้องไปเปิดเปิดกายแท้ก็ได้นะครับ
白夜吸光剑，
เห็นปะมันจะมีจังหวะที่เราได้ออก skill แบบรัวๆเร็วๆแล้วแบบเกินรอบของตัวเองไปด้วยนะครับ
结允许任何人
เพราะผลผลของ buff ถ้ามันได้มานะ
剑
อือหือ
结。小龙，跟我一起保护大家。
สับรัวๆครับ นี่ เนี่ยครับ ปุ๊บ เป็น stack stack เสร็จหกปีก็ออกมาตับตับตักตักตักครับ แล้วก็บึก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 
明的恩犹如身躯，以我圣剑光明
เสร็จแล้วก็ บึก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  โดยไม่เสียเกตนะครับ
白夜
โดยไม่เสียเกตเลย ถ้าหากว่า speed เราเยอะๆนะครับ เห็นปะ มันจะเป็น stack damage เล่นได้ดีครับ เพราะว่าจารย์เห็นเซิร์ฟนอกเนี่ยเขาเอามาเล่นกันเยอะนะครับ เพราะว่าตัวปอซีซีเราลงไม่ได้ไง ดังนั้นเนี่ยตัวหัวอู่ถ้าเป็นเรื่องของการ buff เนี่ยจารย์ว่าก็ก็ตอบโจทย์ใช้ได้นะ เนี่ยเอามาตีเล่นๆครับ
白夜吸光剑。
ดูดิ แป๊บเดียว stack เขาก็ฝั่งตรงข้ามติดเนี่ยรับความเสียหายเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าถ้าแบบทีมมีเซียนต้าหริวนะ ดีเลย เพราะว่าเกรดเราจะ ไม่ขาดนะครับพอเกรดไม่ขาดปุ๊บเนี่ย skill หัวอู่มันจะได้ใช้ทุกรอบเลย เกรดเราจะเพียงพอในการใช้งาน หรือการเล่นลงคู่กับปอซีซีก็ได้ครับ มีเกรดในการเล่นในการใช้ แทนได้นะ พูดถึงว่าใครอยากเอาแทนปอในช่วงแบบ meta เนี่ยจารย์ว่าได้เลยตัวเนี้ย นี่ครับ เปิดมาติดไฟครับ ติดไฟเสร็จ boost เลยนะครับ เฮ้ย กดผิด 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 เวรกรรม มือเร็วไปหน่อยนะครับ เวลาเล่นไอ้พวกนี้มันจะมีจังหวะ buff ของตัวมันเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าไม่ไม่ชินการเล่นก็ใจเย็นๆในการกดนะครับ ต้องใจเย็นๆ
小龙，
เพราะว่าเรากดไปแล้วเนี่ยมันมันจะพลาดได้นะครับ แต่ยังไม่ได้ปัดเรื่องอ่าของความเร็วแล้วก็อะไรต่างๆในในทีมเลยนะแต่ว่าเรื่องของกระดูกเนี่ยตีไปหมดละนะครับ
九宝
จัดการตีไปละอืม
圣主佑福。
ฮารีครับ
绿，洛风，不要被我的敌音迷倒了哦。
แล้วก็ ไปเลยครับ
黑敌
พอดีจารย์ลืมไปว่าจารย์ไม่มีขาฟิวชั่นมาน้ำเลยแล้วก็เลยให้เบิ้ลไม่ได้นะครับ โอเคไม่เป็นไร
龙玄甲。
หัวอู่ได้เล่นต่อเนื่องครับ หัวอู่เตะเนี่ยติดไฟได้นะ เพราะจารย์ใช้วงสามเป็นงูนะครับ แต่ว่าเหมือนมันไม่ติด เหมือนเหมือนวงน้องเนี่ยไม่ติดเลยนะครับ ก็น่าจะ
不要被我的敌
ดวง
迷倒了哦。
เลวร้ายหน่อยนี่ครับ นี่ครับไปอีกหนึ่งทีครับ
绝不允许任何人伤害我的小龙。
ลุยไปเลยครับ
不于顽抗吧。
อืมยังไม่จัดเรื่องของเซตกระดูกใหม่ก็เลย อาจจะปนๆอยู่บ้างนะครับนี่
我可是会很伤心的。
โอเคนารี boost เต็มที่แล้วครับ มาช่วย boost เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ละ ทีนี้นะครับแล้วก็ เล่นชิวๆของเราไปครับ buff เต็มอันนี้จานมาแค่ test test ดูนะครับ นี่ให้เกรดไปด้วย หลงหลงถ้าส่วนหลงหลงได้แทนปุ๊บมาน้ำก็จะหายอืมมังกรขาวหาย ลืมลืมไปว่าไม่มีกระดูกฟิวชั่นนะครับ อ่าเรียกงานกายแท้เลยครับ เพราะว่าทางข้ามเนี่ยติดไฟหมดแล้วนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ให้เขารับความเสียหายที่เยอะขึ้นนะครับ
绝不允许任何人伤害我的小龙。
คือเล่นกับเล่นกับไอ้พวกนี้ไม่ไม่ไม่ต้องรีบครับ อืมแต่ว่าถ้าคนรีบจริงๆมันมันเปอร์เซ็นต์มันได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่ของคนอย่างจานไม่รีบครับ <laughs> จานค่อยๆ buff จานจะดูดูการเล่นของมันนะเฉยๆนะครับ ไป buff ไป พูดถึงแล้วโอกาสติดไฟเนี่ยก็ ไม่ได้ติดเยอะนะ ถ้าติดไฟตลอดเนี่ยจานบอกเลยว่า stack เอ้ย ลืมกดไอ้นั่นครับ มา
光明的恩典，六翼天使真身。
เราเริ่มเคี้ยวตอนท้ายครับ
白夜
สับๆครับ เห็นป่ะ damage มันอยู่ตอนที่เรา buff เต็มที่แล้วครับ ความจริงถ้า buff คน buff เป็นๆมันใช้เวลาไม่นานครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เริ่มตีได้แล้ว นะครับ ถ้าแบบ buff ไม่แบบ buff แบบ buff ไม่ต้องไม่ต้องนานอ่ะ อืม
秩序不允许任何人破坏。
จานไม่แหวนต้นไม้ด้วยนะ แต่ว่าแหวนต้นไม้จานปีไม่เยอะนะครับ แหวนต้นไม้จานอยู่ที่ นารีสมุทรนะครับ แต่ว่าเหมือนนารีไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ออก แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันโยกโยกเป็นไง เห็นปะเรื่องทำ damage จานว่ามันมันเอามาเล่นดีนะ อืมมันเอามาเล่นดีนะ ถ้าเล่นกับเซียนต้าหลิวนะครับ ถ้าเซียนต้าหลิวมีอ่ะ มันจะทำให้เรา skill ได้ต่อเนื่องทุกรอบทุกรอบ ไม่ต้องกังวลเลยอ่ะ skill มันต่อเนื่องครับ ดูดิ ดูดิ buff หัวอู่มอบให้เราอยู่กันตลอดไปนะครับ อยู่กันตลอดไป
我的小龙欺骗我的话，我可是会很伤心的。
นี่ไปอีกหนึ่งทีครับ ติดขั้นสองครับ ติดขั้นสองแล้วเป็นตีหมู่แบบนี้โอ้โห หวานหมูเลย หัวอู่บอกของชอบ ของชอบเลยครับ เอามา buff ตีกระดูกได้นะ เอามา buff หรือว่าเอามา buff ตีด่านก็ดีนะครับ เพราะว่า speed น้องมันเยอะ นะครับในช่วยเรื่องของการเล่น speed เนี่ย
不要被我的敌
แจ่มเลยนะครับ
倒了哦。
เป็นไงบ้างวะนานารี อืม นารีเจ็ดสิบเก้าเลยเนี่ย เห็นปะ damage damage นารีเจ็ดสิบเก้า damage อ่าทางหน้าของหกปีกเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนี่ห่างกันไม่เยอะนะ ตัวควบคุมได้แท้ทำ damage ดีมากแหวนต้นไม้เนี่ยบอกเลยว่าของเด็ด ของเด็ดของดีเมืองเมืองยามมั่งมังมังปะลังปังปังปะลังปังปัง
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทางด้านของน้องหัวอู่
你再说一次，世界上没有圣诞老人试试看。
แหวนแปดนะครับก็ถือว่าเป็นแหวนที่มันมีประโยชน์มากๆเลยครับถ้าหากว่าปลดห้าไฟลุงจำว่าห้าไฟลุงกันทุกคนอยู่แล้วนะมันตัวน้องในกายแท้ออกง่ายมากนะครับได้ทุกเซิร์ฟมาเนี่ยพอๆกับนารีสมุทรไอ้พอๆกับหน้าหน้าเลยอะกายแท้แบบออกบ่อยมากๆแล้วมันเอามาใช้ประโยชน์ได้ดีครับ
那我让你化成灰烬。
boost damage ได้ดีนะครับยิ่งเป้าหมายเป้าหมายนี่ติดไฟอยู่นะติดความเสียหายสองเท่าบวกกับ stat ที่หัวอู่ทำได้อีกเนี่ยบอกเลยว่าแจ่มแมวแววชวับมากๆนะครับยังไงใครชอบใจน้องอะไรยังไงเนี่ยอย่าลืมทำน้องกันนะเพราะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะทำอ่ารวมรวมกายแท้ที่อาจารย์ทำไปแล้วนะครับแล้วก็พูดถึงข้อดีข้อเสียรวมถึงให้กี่ดาวในคนทำเนี่ยเดี๋ยวจะมีลงใบให้ใน อี พี หนึ่งก่อนนะครับน่าจะประมาณสักวันวันวันศุกร์วันเสาร์นี่แหละนะครับเดี๋ยวทำลงให้ น่าจะยังไม่ได้ครบทุกสายนะครับน่าจะเป็นเฉพาะสายที่อาจารย์ได้เองได้ทำมาแล้วแล้วก็พูดถึงว่ามันดีไม่ดีอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาพูดกันใน อี พี ที่หนึ่งนะครับรอติดตามกันได้นะฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องจารย์แจ็ค WineNight Gamer ด้วยแล้วก็ฝากสปอนเซอร์ของทางช่องเรานะครับ Stella Gold Plus นะครับเติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund สามารถทักนะครับไปทางด้านของเติมเงินได้ตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือต่างๆ อาร์ โอ วี นะครับทางซานหรือว่าจะเป็นเกมอื่นๆ Dragon Nest ต่างๆเนี่ยให้บริการรวดเร็วทันใจนะครับจดทะเบียนพาณิชย์อย่างถูกต้องไม่ต้องห่วงเลยเรื่องการโดน refund คืนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย